บีไบรท์บียัง บาย Bangkok Laser Clinic
รู้สึกฟินค่ะหน้า
ฟินมาก
ฟินหน้าใสแล้วก็เหมือนหน้าเด็กลงแบบนี้
อืมของคุณมะปรางเหรอคะคุณหมอ
อา ของคุณมะปรางเนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกเลยที่เป็นความกังวลคุณมะปรางรู้สึกว่า คือพอหลังจากที่ เหมือนว่า อ่าตั้งครรภ์เนาะแล้วก็คลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสภาพผิวเนี่ยเปลี่ยนไปรู้สึกว่าตัวเองดูแบบว่าดูมีอายุขึ้นแล้วก็จากแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยมีสิวก็รู้สึกว่ามีสิวแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะจะมีคนทักว่าเหมือนจะรู้สึกว่าหน้ากลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนั่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นั่นคือความกังวลตอนแรกแล้วก็แก้ตรงจุดที่กังวลก่อนก็คือเหมือนว่ารู้สึกว่าเหมือนมีสิวแล้วก็มีรอยสิวที่ความกังวลของเขาอะเนาะเราก็แก้ปัญหาตรงนั้นไปว่ารอยสิวก็ดูจางลงตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนั้นจะบอกว่าไม่กล้าหน้าสดอ่าตอนเนี้ยวันนี้ก็จะรู้สึกว่า
อืม
เหมือนก็เออหน้าสดก็เหมือนแต่งหน้า
ปล่อยหน้าธรรมชาติอืมดูหน้าใสๆ
อ่าก็มีความรู้สึกว่ามันหน้าใสดูเหมือนแต่งหน้าเหมือนธรรมชาติลักษณะเนี้ยนะคะแล้วก็ ในเรื่องของอ่า point ไปที่ในเรื่องของ อ่าตาเนาะเราก็ได้เก็บ อ่าได้ทำซึ่งจะดูเป็นธรรมชาติมาก
ตอนตอนแรกตาตาคุณคุณมะปรางเป็นยังไงคะคุณหมอ
อ่าจริงๆเราก็จะมีรูปประกอบ
เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ อาจจะตาเป็นยังไงไม่ได้สังเกตตาในรอบที่แล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณหมอชี้จุดมาเลยว่ามีการเก็บตายังไง
อ่าแล้วก็ ให้ดูแล้วก็จะมี
อื ม
รูปประกอบนะคะว่า
ค่ะ
คือตอนแรกก็จะเป็นแบบเป็นตาหมวยอะค่ะตาอาหมวย
อ๋อเหมือนมีถุงใต้ตาเยอะกว่าตอนนี้นะคะแล้วก็ดูตาจีๆกว่าตอนนี้ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
อ่า ทีนี้ จะเห็น ตาที่ชัด ชั้นตาแต่ว่าดูเป็นธรรมชาติ
อืมดู ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่มีลักษณะแบบบางคนจะกังวลว่าเวลาทำตาสองชั้นแล้วจะมีเหมือนว่าเห็นรอยกรีดหรือไม่บางคนก็จะกังวลว่าหลับตาไม่สนิท
อ๋อ
ใช่ไหมคะซึ่งอันนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นเนาะก็คือเป็นปกติเป็นธรรมชาติ
อืม ไม่ปกติตรงที่รู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะอันนี้ก็แล้วแล้วแล้วยังมีจุดไหนที่ได้ได้ทำการเปลี่ยนแปลงให้กับคุณคุณมะปรางไปแล้วบ้างคะ
ก็จะเห็นว่า จะถ้าเอาตรงปัญหาอะไรเนี่ยจะตอนแรกเริ่มเลยก็จะ มี ก็คือถ้าเกิดว่าตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นโค้งคือหน้าเนี่ยก็อย่างอย่างที่อย่างที่น้องมะปรางเขากังวลก็คือว่า
อ๋อ ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าเหมือนแบบตัวเองหน้ากลมลักษณะเนี้ยค่ะเราก็ได้จัดการเก็บโบท็อกซ์นะคะ
อื
เก็บโบท็อกซ์ที่กรามเนาะแล้วก็มีการสลายไขมันที่แก้มเป็น
ม ค่ะ
step ไปก็ค่อยๆก็อันนี้อยู่ในระหว่างของการที่สลายไขมัน
อืม
ตรงบริเวณแก้มอยู่นะคะแล้วก็ส่วน
ค่ะ
step ถัดไปเนี่ยของน้องมะปรางที่หมอดูไว้เล็งไว้นะคะก็คือว่าอาจจะต้องมีการใช้เทคนิค BodyTite ในการเก็บไขมันใต้คางเพราะเวลาแบบ
อ๋อ
เก็บเหนียง
มองบางมุมอ่าใช่เวลามองบางมุมของน้องมะปรางเนี่ยเราจะ
เก็บเหนียง
ดูเป็นชั้นๆอยู่ใช่ไหม
รู้สึกว่า อ่าเราอยากเก็บตรงนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าตรงที่ว่าเรียกเก็บเหนียงเนี่ยค่ะ
<laughs>
แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวพอเราจัดการเรื่องไขมันไขมันตรงแก้มรูปเดิมได้โอเคเต็มในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็น่าจะต้องมีการเก็บคางเติมคางให้ดูแบบให้ได้สัดส่วนกับหน้า
ค่ะ อืม ให้ดูยาวขึ้นให้ดูเรียวขึ้น
ใช่
อันนี้ก็เป็นเบื้องต้น แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มความสวยให้กับผู้โชคดีทั้งเจ็ดท่านต่อไปเรื่อยๆนะคะ